Camp Step สวัสดีค่ะ พอดีเจอนกกระยางกอกค่ะทุกคน เลยเก็บภาพความน่ารักน่ารักของเขามาฝากค่ะ เป็นธรรมชาติของเขานี่กำลังมองหาอาหารอยู่เลย วันนี้อากาศดีนะทุกคนไม่ร้อนเท่าไหร่ร่มรื่นเย็นสบายที่นี่ลมแรงดีจังค่ะ เก็บภาพนกมาฝากทุกคนก็ต้องอยู่ห่างๆเฝ้าระวังหน่อยค่ะ ไม่งั้นน้องเขาจะบินหนี สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นคูน้ำค่ะ พอดีเห็นนกกระยางกอกยืนหาอาหารหาเหยื่ออยู่เลยเลยเก็บภาพความน่ารักมาฝาก ตรงนี้จะเป็นใต้ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นดีจังทุกคน อากาศดีด้วย สวัสดีค่ะทุกคน พอดีผ่านมาตรงบ่อบัวหลวง เห็นนกกระยางกอกยืนอยู่ที่สูงชมธรรมชาติหาเหยื่อด้วยไปในตัว สวยมากเลยค่ะ